สำหรับพิธีกรรมภายในงานได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อทัตตชีโว รองเจ้าวาดวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ นำประกอบพิธีจุดประทีปแปรภาพและอักษร เป็นรูปภาพพระธรรมกาย การเจริญสมาธิภาวนา และพระมหาเจดีย์ทัตตชีโว จากนั้นได้นำคณะสงฆ์และสาธุชนทั่วโลก บูชาพระรัตนตรัย เสร็จจากนั้นสาธุชนทั่วโลกนะครับก็ได้ร่วมกันเข้าสู่พิธีเจริญพระพุทธมนต์ นั่งสมาธิ อธิษฐานจิต แผ่เมตตาให้ทั่วโลกร่มเย็นสงบสุข รอดพ้นและปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ด้วยพระธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น และระบบซูมออนไลน์ จากนั้นพระภาวนาธรรมวิเทศผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธรรมกาย ได้เป็นผู้แทนหลวงพ่อทัตตชีโว นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ให้ครบ สามพันเก้าร้อยหกสิบห้า ล้าน แปดสิบเอ็ด จบ เพื่อน้อมบูชาธรรม เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล แปดสิบเอ็ด ปี หลวงพ่อทัตตชีโว จากนั้นนะครับได้น้อมนำทบทวนโอวาทเนื่องด้วยหลวงพ่อทัตตชีโว มาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รับฟัง โดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า หลวงพ่อได้สอนวิชาชีวิต นับเป็นเรื่องสำคัญเป็นอย่างมาก สามารถปิดอบายไปสวรรค์ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านมีจิตวิญญาณของความเป็นครูผู้ให้แสงสว่าง โดยเฉพาะวิชาชีวิต ปิดประตูอบาย เปิดประตูสวรรค์ สอนการดำเนินชีวิตอย่างถูกต้อง ตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งวันนี้ใครคนหนึ่งซาบซึ้งใจเป็นอย่างมาก กับวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อทัตตชีโว จากนั้นเสียงระฆังทองระฆังธรรมดังขึ้นจำนวน แปดสิบเอ็ด ครั้ง และเป้าหมายต่อไปเพื่อจะทำให้ทุกคนได้ปลื้ม ก็คือยอดที่ สี่พัน สี่พัน ล้าน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบนะครับ เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ วันเสาร์ที่ หนึ่ง มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เองครับ